สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามร้านขายเครื่องเสียงกลางแจ้ง Roongroj นะครับหรือเด่นบางบ่อด้วยนะจ๊ะนะครับอยู่สมุทรปราการกมยี่สิบห้าบางเสาธงเรานี่เอง นะครับวันนี้เราจะทำการเสนอ ดอกลำโพงนะครับโครงหล่อเลยนะฮะโครงหล่อเลยนะครับหนาๆเลยนะครับหนาๆหนักๆเลยยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับดูแม่เหล็กซะก่อนอันนี้มือผมนะ เล็กไปในพริบตาเลยนะครับแม่เหล็กบึ้มๆเลยนะฮะใหญ่ๆเลยนะครับกำลังขับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ อิมพีแดนซ์ที่แปดโอห์มนะจ๊ะ ก็ให้ดูความหนาของแม่เหล็กนะครับ หนามากนะครับ แล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็โครงนะครับจะค่อนข้างดีเลยนะครับดูดีเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีตัวกดดำแดงให้นะครับกระดาษหนามากนะครับเดี๋ยวเราจะจับใส่ตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับสูตรเทอร์โบ นะจ๊ะสองใบให้ลูกค้าลองฟังดูนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้กิงกลางเข้ามาได้ราคาไม่แพงจ้ะ นะครับ จับต้องได้แน่นอนนะครับ จะซื้อเป็นดอกเปล่าหรือจะซื้อเป็นตู้เปล่าหรือจะซื้อพร้อมใช้นะครับทั้งดอกทั้งตู้ก็ได้นะครับราคาไม่แพงยังไงเราก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับร้านขายเครื่องเสียงแจ้ง Roongroj หรือเด่นบางบ่อศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หก สาม แปด ศูนย์ สี่ ยินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารนะจ๊ะแล้วก็สินค้าบางตัวนะครับเราสามารถเก็บปลายทางได้ สนใจยังไงโทรกันเข้ามาทักแชทเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook ไลน์ หรือ YouTube นะครับทุกช่องทางแล้วกันนะครับ หรือจะมาหน้าร้านเลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันทุกท่านครับสวัสดีครับ